สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์เฉลิมชัยยอดมาลัยนะครับซึ่งเป็นคอลัมน์ที่ตีพิมพ์อยู่ในหนังสือพิมพ์แนวหน้าแนวหน้ามั่นคงตรงไปตรงมา เป็นแนวหน้าฉบับวันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนกันยายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ วันนี้คุณเฉลิมชัยให้ชื่อว่ารัฐบาลต้องแก้ปัญหาของประเทศไทย เนื้อหาใจความเนี่ยเริ่มต้นคุณเฉลิมชัยบอกว่าอย่างนี้ครับ ถ้าเป็นหนี้เนี่ย เราก็ต้องใช้หนี้นะครับอย่าไปหนีหนี้ อย่าไปเบี้ยวหนี้ เพราะมันคือการทำร้ายซึ่งกันและกันโดยตรง และยังเป็นการทำร้ายสังคมทางอ้อมอีกต่างหากนะครับ ถ้าถามว่าทำไมถึงได้มีหนี้ตอบได้เลยครับเป็นเพราะเงินไม่พอใช้ หรืออาจจะมีเงินพอใช้อยู่ก็จริงแต่ด้วยความโลภ ด้วยความไม่รู้ ด้วยความไม่รู้จักประมาณตน จึงจงใจที่จะก่อหนี้ก่อสินขึ้นมาเพราะคิดเข้าข้างตัวเองว่ายังมีปัญญาหาเงินไปชดใช้หนี้ แต่เมื่อสุดท้ายกลายเป็นไม่มีปัญญาชดใช้หนี้ก็เลยก่อให้เกิดปัญหาต่างๆนานาสารพัดชนิดตามมา ทั้งปัญหาอาชญากรรมปัญหาไม่ตั้งใจทำงาน เรื่องความไม่รับผิดชอบต่อภาระหน้าที่แล้วตามมาด้วยปัญหาการทะเลาะวิวาทแล้วก็ปัญหาการทุจริตคอร์รัปชัน ในแง่มุมต่างๆดังจะพบเห็นได้เป็นประจำและเสมอๆนะครับในสังคมไทยโดยเฉพาะในกลุ่มของผู้ที่มีปัญหาหนี้สินรกรุงรังและก็ล้นพ้นตัว ถ้าหากว่าจะพูดกันตามหลักความจริงของการก่อหนี้แล้วเนี่ยนะครับ ต้องยอมรับว่าการก่อหนี้บางอย่างถือเป็นการลงทุนเพื่ออนาคตเหมือนกันนะครับอย่างเช่นการก่อหนี้เพื่อซื้อบ้านสำหรับที่อยู่อาศัยหรือการก่อหนี้เพื่อลงทุนกับการศึกษาหาความรู้ เพิ่มเติมคุณวุฒิทางวิชาชีพ หรือการก่อหนี้เพื่อการฝึกฝนอาชีพเพิ่มเติมตามหลักการที่เรียกว่า Reskill Upskill New Skill อย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับเราได้พบความจริงอยู่อย่างหนึ่ง ว่ายังมีคนอีกเป็นจำนวนไม่น้อยในสังคมไทยนะครับที่จงใจจะก่อหนี้ที่ไม่ก่อให้เกิดประโยชน์กับอนาคตของตนแม้แต่น้อย แต่ก็ยังก่อหนี้ต่อไปเรื่อยๆแล้วเรื่องนี้เนี่ยจะยิ่งเลวร้ายมากขึ้นไปอีก เมื่อไปผสมกับความฉ้อฉลของนักการเมืองที่มองเห็นว่าคนเป็นหนี้คือเหยื่อทางการเมืองของตนแล้วก็ใช้คนเป็นหนี้หรือคนจนเป็นบันไดทางการเมืองเพื่อนำพาให้นักการเมืองฉ้อฉลทั้งหลายเนี่ย เหยียบขึ้นไปสู่การมีอำนาจรัฐโดยไม่ชอบธรรม ความจริงที่เราต้องยอมรับอย่างหนึ่งก็คือทุกวันนี้สังคมไทยมีหนี้ครัวเรือนมากกว่าร้อยละเก้าสิบของ จี ดี พี นะครับ ดูได้จากช่วงระยะ ยี่สิบ ปีมานี้เนี่ยพบว่าหนี้ครัวเรือนของไทยเพิ่มจากร้อยละห้าสิบเป็นมากกว่าร้อยละเก้าสิบ มีร้อยละสามสิบแปดของประชากรไทยมีหนี้เฉลี่ยอยู่ที่จำนวน ห้าแสนสี่หมื่น บาท นี่เป็นข้อมูลจากธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ ขณะที่ข้อมูลของศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยเนี่ยบอกว่าหนี้ครัวเรือนเฉลี่ยไม่ต่ำกว่าครัวเรือนละ หกแสน บาท แต่ที่น่าหนักใจคือหนี้ที่ว่านี้เนี่ยเป็นหนี้ที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้นะครับ สาเหตุที่ทำให้คนไทยมีหนี้สินกันมากมายเนี่ยเป็นเพราะว่ารายได้ไม่เพียงพอกับรายจ่ายประจำวัน และยังมีปัญหาอันเนื่องมาจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เมื่อประมาณ สาม ปีที่แล้ว ทำให้ใครต่อใครหลายคนเนี่ยต้องตกงานหรือไม่ก็ถูกลดเงินเดือน แต่ยังคงมีรายจ่ายประจำเท่าเดิมหรืออาจจะมากกว่าเดิมในกรณีของกลุ่มคนที่มีปัญหาสุขภาพที่ค่อนข้างรุนแรงจึงทำให้ต้องก่อหนี้เพิ่มขึ้น ในขณะที่คนไทยจำนวนไม่น้อยครับมีหนี้สินรุงรังล้นพ้นตัว แต่ก็มีปัญหาตามมาอีกนะครับก็คืออัตราการออมเงินของคนไทยโดยรวมเนี่ยอยู่ในระดับต่ำมาก คนไทยประมาณร้อยละยี่สิบสองมีเงินออมเพียงพอกับการใช้จ่ายเท่านั้นแหละครับ ร้อยละสิบหกมีเงินออมเพียงพอสำหรับช่วงเกษียณอายุตัวเลขนี้เนี่ยแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนนะครับว่ามีคนไทยอีกเป็นจำนวนมากหรือว่าคนไทยส่วนใหญ่เนี่ยไม่มีเงินออม และเมื่อไม่มีเงินออมแล้วยังจะมีหนี้สินรกรุงรังอีกต่างหาก ก็หมายความว่าสังคมไทยเป็นสังคมที่ผู้คนจำนวนมากอยู่ในสภาวะที่เสี่ยง กับการอยู่แบบยากจนไปจนแก่เฒ่าหรือว่ายากจนไปจนตาย ตัวเลขการลงทุนของไทยเนี่ยลดต่ำลงเป็นลำดับนะครับ ปัจจุบันนี้มีตัวเลขการลงทุนลดลงจากช่วงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ เหลือเพียงร้อยละสองจากร้อยละสิบ นั่นแสดงว่าคนงานไทยเนี่ยอยู่ในสภาวะที่เสี่ยงกับการไม่มีงานทำมากยิ่งขึ้นนะครับ และที่น่าวิตกก็คือการผลิตสินค้าของไทยในภาคอุตสาหกรรมเนี่ยไม่ได้เน้นเรื่องการวิจัยและการพัฒนามากสักเท่าไหร่นัก เพราะพบว่าผู้ผลิตสินค้าอุตสาหกรรมไทยลงทุนด้าน อาร์ แอนด์ ดี หรือว่าการวิจัยและพัฒนาเนี่ยเพียงแค่ร้อยละสามเท่านั้นเองซึ่งน้อยกว่าประเทศที่พัฒนาด้านอุตสาหกรรมแล้วยังเห็นได้ชัด นี่คือมูลเหตุที่ทำให้สินค้าไทยในยุคหลังๆรวมถึงยุคปัจจุบันเนี่ยไม่เป็นที่นิยมและไม่ตรงกับความต้องการของลูกค้าในตลาดโลก เพราะว่าสินค้าไทยไม่มีพัฒนาการด้านเทคโนโลยีเท่าทันกับสินค้ายุคใหม่ในประเทศที่เน้นการพัฒนาและมีการลงทุนด้าน อาร์ แอนด์ ดี ตัวอย่างที่เห็นได้อย่างชัดเจนคือสินค้าอุตสาหกรรมของไทยส่วนใหญ่เทียบไม่ได้เลยกับสินค้าอุตสาหกรรมของเกาหลีใต้ ทั้งๆที่เกาหลีใต้เนี่ยเพิ่งจะฟื้นจากสงครามเกาหลีในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ นี่เองนะครับ นี่เป็นแค่ตัวอย่างปัญหาของประเทศไทยที่รอให้รัฐบาลเนี่ยแก้ไขกันอย่างจริงๆจังๆ เหตุที่บอกว่ารอรัฐบาลแก้ไขปัญหาเนี่ยเพราะว่ารัฐบาลมีหน้าที่ในการบริหารประเทศนะครับ ในเมื่อมีหน้าที่ก็ต้องแก้ปัญหาให้ได้สิครับหากรัฐบาลแก้ปัญหาไม่ได้ก็ไม่สมควรที่จะอยู่ในอำนาจอีกต่อไปแล้วรัฐบาลต้องไม่อ้างว่าปัญหามีมาอย่างยาวนานแล้ว อย่าลืมนะครับว่าก่อนที่จะเข้ารับตำแหน่งเนี่ยก็รู้อยู่แล้วไม่ใช่เหรอครับว่าประเทศมีปัญหาอะไรบ้าง รู้แล้วสัญญาว่าจะเข้ามาแก้ปัญหาเพราะฉะนั้นต้องแก้ปัญหาให้ได้ครับเพราะมันคือหน้าที่หลักของรัฐบาลนะครับ